ไปต่อเนื่องกันเลยครับ ที่คู่ที่สี่ของรายการครับสปรินเตอร์ลูกบอกอพบกับทางด้านเพชรกระรัตจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับ ครับคู่นี้ต้องบอกว่าน่าสนุกเลยครับเพราะว่าในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับสปรินเตอร์กำลังมาวันนี้เปลี่ยนสีเสื้อครับใช้แป๋งกองปราบเลยครับ
ครับ
ดาบแป๋งมาดูเองครับวันนี้
ใช่ดาบแปงสนับสนุนด้วยซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรศิริยิมนะครับ
ก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับสำหรับสำหรับสปรินเตอร์ครับ
ส่วนคนนี้ครับเพชรกระรัตจิตรเมืองนนท์สีเสื้อจิตรเมืองนนท์แต่ว่าไฟนี้ซ้อมลูกมะขามหวานครับ
ใช่แล้วนะครับไปซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวาน สามไฟหลังครับสปรินเตอร์มีชนะคะแนนดีตีเล็กราชานนท์นะครับ
ครับ
แล้วก็มาชนะคะแนนเก่งจิตเมืองนนท์ล่าสุดก็ไปโชว์ฟอร์มสวยที่เจ็ดสีครับชนะคะแนนโบวี่สกสุไหงยิม ส่วนเพชรกระดาษครับมีแพ้คะแนนดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญาชนะคะแนนชายน้อยวรวุฒิครับแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนยางโทนยอดอัศวินทรานสปอร์ตไป เพชรกระดาษก็ฟอร์มยังไม่ค่อยดีครับลุ่มลุ่มดอนดอน เป็นมวยจังหวะฝีมือเก๋ากึกแล้วก็ มีลูกบ้าครับสำหรับเพชรกระดัดส่วนสปรินเตอร์นี่โหแข้งแก
ครับ
น่าจับตาครับ
นี่ครับนาอ้วนครับสีอ้วนเมืองนนท์
เพชรกระดัดไฟนี้ก็ไปซ้อมอยู่กับลูกมะขามหวานครับแต่ว่านะอ้วนเมืองนนท์ก็ยังขึ้นมา ถอดมงคลให้เหมือนเดิม
ครับ ก็แค่มาหาคู่ปล้ำนะครับที่ลูกมะขามหวาน
ใช่ครับ มาปั้มอยู่กับพวกเลิงศักดิ์โอเล่ครับประมาณนั้น
พวกเพชรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ มาดูยกที่สามครับ
นี่ครับ สปรินเตอร์โอ้โหดูรูปร่างคุณฮอก
หนามาเลยอ่ะนะฮะ
ยาวด้วยครับ
หมดสองยกแรกครับ ยังเสมอน้ำเงินครับ เสมอทางด้านของเพชรกระดัดอยู่
เพชรกระลัดได้กระดูกได้การผ่านมวยครับ
ครับ
กรรมการอนันต์เปี่ยมสุคนครับเป็นผู้ห้าม
แต่รูปร่างสปรินเตอร์มาดีจริงๆครับ
อ้าวอ้าวแข้งแข้งนี่ครับคนละดอก
หวด
คืนมาก็คืนไปครับ
โดนแข้งแล้วครับเพชรกระดัด เอาแล้วครับเริ่มจะดุเดือดแล้วครับยกที่สามเท่านั้น
ซ้ายมาพลาดโดนคืนโอ้โหสปรินเตอร์หวดดอกนี้ สะเทือนเลยครับ ขยับเข้าหามวยซ้ายทั้งคู่นะครับ
ครับซ้ายเจอซ้ายครับมองเห็นกันหมดครับอาวุธ หวดพร้อมกันเลยครับแต่เพชรกระดัด ยกช้ากว่าครับสปรินเตอร์ก็ย้ำไปได้ครับเบิ้ลแข้งไป เตะดักไว้สปรินเตอร์ จับในเพชรกระดัดขวางครับ ขวางแล้วยังไงสปรินเตอร์พยายามตีแต่ยังติดอยู่ สปรินเตอร์แทงเข่าครับ รัดคอรัดใต้ปีก
แยกออกมาครับจังหวะนี้
กรรมการอนันต์เปรียบสุคนครับ
ขยับครับ ต่อยหมัด โดนแข้งซ้ายโต้มายังวัดกันที่อาวุธครับ ยัดเข้าไป เพชรกระลัดพยายามจะตั้งกำแพงครับ แต่ดูครับสปรินเตอร์ไล่บทแล้ว
โอ้โหบิดบี้ตีเลยครับสปรินเตอร์ จี้ติดวงในเพชรกระดัดบิดมาครับ สูสีจริงๆครับคู่นี้ เข้ามาอยู่วงในครับเพชรกระรัตแทงแล้วพยายามคาครับ สปรินเตอร์หักคาเชือกครับโอ้โหต้องขวาไว้ครับเดี๋ยวหล่นไปก่อน
กรรมการ อนันต์นี่ดึงออกมาครับ เดินต่อสปรินเตอร์ซ้ายยาวๆ
แข้งซ้ายครับสปรินเตอร์
เพชรกระรัตยังรอรับอยู่นะครับซ้ายอีกแล้วครับ ไม่อย่าถอยเยอะนะครับเครดิตมวยลุมพินีนี่แกให้มวยเดินครับ
เพชรกระรัตไปถอยมากนิดนึงแต่สวนแข้งได้ครับพยายามไล่แขนกัน จับในตีตีครับเบิ้ลเลยครับ
หมดยกที่สาม
ยังดูว่ายังสูสีกันอยู่ครับแต่ว่าราคาหมดสามยกครับ อยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับเพชรกระรัตต่อไปเจ็ดสี่
ก็ได้แข็งกว่า
ครับ
นะคุณฮอก
แข็งกว่าเซียนมวยมองว่าไปปลายครับห้ายกประสบการณ์น่าช่วยได้ครับ
ครับ
กระดูกดีกว่าครับ
พอสปรินเตอร์เดินเข้าไปเนี่ยมีโต้ตลอดนะครับเพชรกระรัตไม่ใช่ว่าถอยอย่างเดียว
ครับ
แต่ถ้าทรงถอยแบบนี้ต้องมีโต้ถ้าไม่โต้ที่จบกันนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าที่ลุมพินีครับ
สูสีนี่ออกมวยเดินนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้นี่แต่ละเวทีก็มีเอกลักษณ์การให้คะแนน
ก็
อันนี้แฟนมวยเขามองมานะฮะ
มองมาเพราะว่ามันเป็นจุดที่ต่างกันอยู่หลายเวทีเลยนะครับ
ราชดำเนินนี่ให้มวยฝีมือมวยถอย
ใช่ครับ
ลุมพินีนี่เครดิตมวยเดิน
ครับผม มาดูยกที่สี่ครับ เพชรกระรัตได้เปรียบอยู่สปรินเตอร์ต้องเดินเลยครับสถานการณ์บีบ สปรินเตอร์เดินมาแทงครับเพชรกระรัตก็ตีเข่าซ้าย สปรินเตอร์จับในครับส่วนหนานี่อยู่ที่สปรินเตอร์ครับ
อืมเอาดูครับดวลกันครับยกนี้ แยกอีกแล้ว เดินต่อครับสปรินเตอร์ขวาหมัดซ้าย
ทำได้เหมือนกันครับ
นี่ครับดูดีๆดูที่แข้งครับคุณน็อก
ทำได้เหมือนกัน
สปรินเตอร์นี่เดินเอ้าหลุดแล้วโดนเลยครับ ซ้ายเต็มข้อเลยดอกนี้
อาวุธทันกันครับถ้าออกพลาดนี่โดนทันที
ตีเข่าซ้ายเข้ามาตีเข่าขวา
กดคอกดคอแล้วตีครับสปรินเตอร์กดบังหน้าขวางหน้าไว้แล้วจับเพชรกระรัตพยายามไล่แขนครับล็อกบ้างแต่สปรินเตอร์กระทุ้งในก่อนครับ กระทุ้งกระทุ้งครับรัวเป็นชุด
เพชรกระรัต อย่ารับเยอะนะครับบอกไว้ก่อนครับ และตอนนี้แกเป็นทรงที่ถอยครับ
ครับ
โอ้ แต่หลอกนี้ครับเตะซ้ายแล้วครับคาสปรินเตอร์คืนด้วยอะไรเข่า
สูงด้วยเข่า
เข่ามาครับคุณฮอกครับตอนนี้
เข่าแล้วขวางแล้วแทงตีเบียดตีครับเพชรกระรัต โอ้โหนวลเนียกันล้มลงมาทั้งคู่
สุดท้ายยังไงอ้าวสปรินเตอร์อยู่บนด้วย
ลุกก่อนครับสปรินเตอร์ เดินต่อครับสปรินเตอร์ครับไม่ปล่อยให้เสียโอกาสตามมาแทงเพชรกระรัตมีแข้งซ้าย แทงแล้วข่าวกำแพงไล่ตั้งกำแพงไว้ครับสปรินเตอร์ตีตี เพชรกระรัตตั้งค้ำไว้ครับ
ตีไม่ได้ต้องแยกครับ
ไล่กันสนุกจริงๆครับ
สปรินเตอร์เดินต่อยังไม่พอครับซ้ายอีกแล้วเอาประกบใน ตีครับคนเดินทำก็ทำไปครับแต่คนรับนี่โต้นะครับ
บรรเลงเพลงเข่าแล้วครับตอนนี้
ดึงออกมาดึงออกมา เดินต่อครับโอ้โห ไปเอาพละกำลังมาจากไหนครับสปรินเตอร์
เดินไม่หยุดครับเดินต่อวางแข้งซ้าย
เพชรกระรัตซ้ายคืนไป
ซ้ายก็แลกครับซ้ายก็แลกกัน เข่ามาก็เข่าแลกกัน ตี สูสีดูดีครับคู่นี้
แยกออกมาอีกครับ หมดยกที่สี่โอ้โหยกนี้นี่
โอ้โห
เดือดครับ
หมด
บอกได้คำเดียวครับ
หมดสี่ยกครับ สถานการณ์ยังอยู่เพชรกระรัตครับแต่ขยับลงมา
ลดนะครับ
เหลือ เหลือสามสอง
ยังลดครับ
ชิงดำเลยครับแบบนี้ ยกสุดท้ายครับ ใครถอยมีโอกาสเป็นผู้แพ้ครับ แต่ว่ายังอยู่เพชรกระรัตอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวดูครับยกสุดท้ายใครจะแน่กว่ากันครับคู่นี้ครับ
นี่ครับทีมงานทั้งสอง ทีมงานนี่ต้องเทรนแล้ว
อ่าพี่เบี้ยวยังมีรอยยิ้มครับ
ชิงดำครับ
สถานการณ์แบบนี้ ใส่ให้เต็มที่ครับ ยกที่ห้าครับยกสุดท้ายสปรินเตอร์เดินเข้าหาครับ วางแข้งแรกแล้ว กระทุ้งเข่ามา แม่ตั้งกำแพงไว้แต่สปรินเตอร์แกไม่สนใจครับตีไว้ก่อน
นี่ครับ เดินอย่างเดียวครับ เพชรกระรัตก็คุมครับด้วยการสาดแข้งซ้าย หมัดแยบไว้สปรินเตอร์เดินต่อ นี่ครับบัง
หัวซ้ายหลุด
โอ้ย เกือบไปครับ
มาโดนแลกกันครับ ยังได้เท่ากันอยู่ครับตีเข่าครับสปรินเตอร์ ตีเข่าอีกเพชรกระรัตพยายามตีบ้าง
โอ้โหดูสปรินเตอร์
โอ้แต่จังหวะในดูว่าสปรินเตอร์แกออกมากกว่าครับ
ก็สูงกว่าครับทำและชัด ออกมามั่นใจทั้งคู่ครับ
แม่ได้เข่าไปครับสปรินเตอร์แม่ชูมือชูมาชูมือยิ้มเลยครับเพชรกระรัตก็มั่นใจครับ
เพชรกระรัต โอ้มั่นใจทั้งคู่คุณฮอกออกไหนครับ
อ้าวยังครับยังครับยังครับแม่แล้วหมดยกครับ มากอดดีใจกันหน่อย
โอ้
สถานการณ์หลังหมดห้ายกนี่อยู่เสมอไหนเสมอกันครับโอ้โหทั้งโบกทั้งชี้
เอาแล้วครับ แบบนี้ จะไปไหนครับ
ขึ้นเชือกขอเสียงแฟนมวยหน่อยครับ
นี่ครับทั้งชี้ทั้งโบกครับคุณผู้ชมครับ
มั่วไปหมดเลยครับกรรมการรวบรวมคะแนนแล้ว
ไปไหนไป
วัดใจวัดใจ
ไปแดงครับคุณฮอป
มาแดงครับสปรินเตอร์ลูกบกครับเอาชนะคะแนนเพชรกระรัต จิตรเมืองนนท์ไปไม่เอกฉันท์นะครับมีสี่สิบเก้า สี่สิบแปด สองเสียงครับแล้วมีสี่สิบแปด สี่สิบแปด หนึ่งเสียงด้วย
ครับ
ให้เสมอกันหนึ่งเสียงก็คือกรรมการสำเริงเกาเกี้ยงนะครับ โอ้โห
นี่ครับความมันครับ
ครับ
ต้องเรียนก่อนเลยนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไป ในช่วงแรกแล้ว
ครับผม
ว่าเครดิตที่ลุมพินีเนี่ยสูสีออกมวยเดิน
ใช่ ชอบมวยเดินนะครับ
ครับ
แต่ยกห้านี่สูสีจริงๆนะครับคู่นี้
เดี๋ยวได้มีแก้มือแน่นอน
ครับผม
นะครับสองต่อหนึ่งเสียง
ใช่
หนึ่งเสียงนี่เสมอกันไป
ครับ
นะครับที่เหลือก็ให้สปรินเตอร์ชนะ
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องไปเบรกกันก่อนนะครับช่วงหน้าอีกสองคู่
ครับ
นะครับ
มีรองคู่เอกครับสิทธิศักดิ์อ่ะคู่ค้ำนะครับสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทเจอกับยอดพนมรุ้งจิตรเมืองนนท์แล้วก็คู่เอกวันฉลองเจอกับพันพยัคฆ์
ครับ มันทั้งสองคู่
ครับผม
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight